กับเพื่อนบ้านเหมือนกันนะคะ หนุ่มคนหนึ่งแค้นอดีตผู้ใหญ่บ้านเคยด่าทอต่อหน้าแฟนสาวทำให้ตัวเองเนี่ยเสียหน้า
ครับ
ปรากฏว่าบ้านของแม่แฟนสาวเนี่ยถูกพายุฤดูร้อนพัดหลังคาพังเสียหายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอดีตคนนี้ก็มาช่วย
อืม
อาศัยจังหวะนั้นที่เขาเผลอคว้าปืนในบ้านกระหน่ำยิงจนอีกฝ่ายเสียชีวิตนะคะ ไปดูเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีตำรวจภูธรเลาขวัญรับแจ้งเหตุ มีผู้เสียชีวิตด้วยอาวุธปืนเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลเลาขวัญนะคะ หลังรับแจ้งจึงประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลเลาขวัญและอาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัยไปตรวจสอบ ปรากฏว่าที่เกิดเหตุเป็นบ้านน็อกดาวน์ชั้นเดียว ภายในบ้านพบร่างของนายบุญมีวัย ห้าสิบสี่ ปี เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านถูกยิงจนเสียชีวิต พบบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ลำคอหนึ่งนัด ท้ายทอยด้านขวาอีกหนึ่งนัด และที่บริเวณลำตัวอีกสองนัดขณะเดียวกันไปพบนายธนพลอายุ สิบเก้า ปี ถูกยิงที่แขนและขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ชาวบ้านช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล คือเหตุการณ์นี้มีคนถูกยิงสองคนนะคะ ส่วนตัวผู้ก่อเหตุทราบชื่อคือนายสุทัศน์วัย สามสิบ ปี ก็ไปเจอตัวพร้อมกับอาวุธปืนขนาด เก้า มอมอ เจ้าตัวเนี่ยหลบอยู่ในหมู่บ้าน ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตามจับกุมตัวได้ ก่อนควบคุมตัวมาสอบสวนที่สภ.สอบถามเจ้าของบ้านก็เล่าว่าเมื่อช่วงเช้านายบุญมีเนี่ยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านได้มาช่วยเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาที่โดนพายุพัดจนเสียหาย ขณะที่นายบุญมีปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาเหล็ก นายสุทัศน์จู่ๆคว้าอาวุธปืนกระหน่ำยิงใส่นะคะประมาณ หกถึงเจ็ด นัดจนเสียชีวิต กระสุนเนี่ยพลาดไปถูกนายธนพลได้รับบาดเจ็บไปด้วย ขณะเดียวกันนายสุทัศน์ผู้ก่อเหตุยอมรับอ้างว่าก่อนหน้านี้เคยถูกอีกฝ่ายด่าทอและขู่ฆ่าต่อหน้าแฟนสาว
อืม
ทำให้รู้สึกคับแค้นเสียหน้า เขาบอกว่าเขาเนี่ยเก็บไว้ในใจเรื่อยมา
คู่จะฆ่าคู่มานานนาน
จนครั้งนี้สบโอกาสจึงลงมือก่อเหตุค่ะ
เขาคู่จะถามผม
เขาคู่เราคู่คู่คู่ยังไง
เขาจะท้าผม
ท้าเราเพราะอะไรทำไมเขาถึงต้องท้าท้าเรา
เขาจะท้าเขาคู่จะท้า
คู่จะฆ่าคู่มานานนานเนี่ย
นานแล้วครับ
เพราะสาเหตุอะไรเขาถึงต้องฆ่าเรา
น่าจะผู้หญิง
อืมสุดท้ายกลายเป็นว่าถูกแจ้งข้อหานะคะ ทั้งเรื่องของการฆ่าผู้อื่น
ครับ
และพรบอาวุธปืนตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีค่ะ
คู่จะฆ่าคู่มานาน